5 สายหลักนะครับ ที่จะมีการจำเป็นที่ต้องการขุดลอกนะครับแต่ณขณะนี้เนี่ยในที่ผ่านมาเนี่ยมีการชะลอจากแผนก่อนหน้านี้เนื่องจากประชาชนกับการมีการมีส่วนร่วมในการแก้ไขตรงนี้นะครับก็จะจัดอยู่ในแผนในปี 2569 นะครับในเรื่องของการขุดลอกแม่น้ำสาย 5 สายหลักที่จะมีผลกระทบแล้วก็ในเรื่องของการที่จะปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นระบบเกาะระบายน้ำในพื้นที่ชุมชนของไทย อะไรนะ ชะลอเมื่อปี 2564 65 มาครับดูแล
ตอนนี้ 50% ครับของความจุ ปีนี้ตกมากตกถึง 90% เพราะงั้นไม่มีปัญหาเรื่องภัยแล้ง
เป็นปลายฤดูแล้งก็ถือว่า
แต่เหลืออีกประมาณ1 เดือนก็น่าจะตกมาก
นะครับนักข่าวไทย
ขอเข้ามาค่ะท่าน ค่ะนมวาริชภูมิกำลังขอ GI ค่ะท่านค่ะ อันนี้ซื้อได้ไหมได้ค่ะลูกชอบค่ะยากเหมือนกันเนาะใช่ไหมคะ ซื้อใหญ่ส่วนใหญ่ขายใหญ่อะ
ก็ได้เพจเหรอคะ
เอาเหรอ ไม่ขายยากเหมือนกันนะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ย